ชื่อชุติการหนองแกค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
อ่าการเงินการงานแล้วก็ความรักค่ะ
การเงินไม่ดีเลย
ค่ะจากสูงๆมาต่ำเลยค่ะ
จากสูงไปต่ำการงานก็ไม่ดีอีก
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ยังโอเคทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วรู้ตัวว่ามีความผิดด้านไหนมามั่ง
ก็คือที่แน่ๆคือผิดศีลข้อสามอะค่ะ
ผิดศีลข้อสามมาตอนนี้เลิกหรือยัง
ค่ะ เลิกแล้วค่ะ
ตอนนี้เลิกแล้วท่านเทวดา
ค่ะ
บัดนี้ไม่ เคยมาสื่อยังเนี่ย
ยังค่ะยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยมาสื่อเลย
ค่ะ
ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว ไม่เอาแล้ว จะขอแก้ไขชดใช้ไปเลย จะทำอย่างไรได้บ้าง
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รู้สึกผิดกันแล้วใช่ไหมหนา
ค่ะ
มีชื่ออยู่ในนรกแล้วกี่ครา
มีต้นไม้ประจำตัวแล้วหรือยัง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มีต้นไม้ประจำตัวแล้ว ไม่ต้องแย่งกับใคร
ค่ะ
ต้นงิ้ว
ค่ะ
บัดนี้สำนึกผิดแล้ว กลัวแล้ว ไม่เอาแล้ว จะไม่ทำอีกเลย จะทำอย่างไรได้บ้าง ขอชดใช้ ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไปเลย
ท่านเอ๋ยขอเตือนก่อนเลยหนา มาแจ้งจำนงแล้วใช่ไหมครา
ใช่แล้ว
ว่าเราหนารู้สึกผิดนั่นแหละ
ใช่แล้ว
ต่อไปไม่ทำอีกใช่ไหมหนา
ค่ะ
หากพลาดพลั้งอีกหนึ่งแหละครานั่นแหละหนาทวีคูณกันนั่นแหละ
เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะ
มั่นใจหรือเปล่าว่าจะไม่ทำผิดอีกแล้ว
ค่ะ
เอาเป็นว่ามั่นใจนะเวลานี้ ที่แล้วมาก็ ไม่รู้ว่าจะมีนรกจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าน่าจะมีจริงแล้วก็เลยรีบมาเคลียร์ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว <coughs> แล้วเคยไปให้ใครเขาดูมาอีก หมอดูใช่ไหม
ค่ะหมอดูทักว่าเหมือนเหมือนอดีตชาติเคยเป็นหมอตำแยค่ะหนูก็เลยไม่แน่ใจค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามีหมอดูทักมาว่าอดีตชาติ
ค่ะ
เคยเป็น หมอตำแย ทำแท้งเด็กไม่รู้จริงหรือเปล่า และเคยทำให้พ่อแม่ร้องไห้ ในชาตินี้
ใช่ค่ะ
ชาตินี้ไม่ต้องไปถามหมอดู ชาตินี้ชัดรู้อยู่กับตัวแล้ว
ค่ะค่ะ
เอาทีละประเด็นเรื่องหมอตำแยในอดีตชาติเป็นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
มีผลหรือเปล่า
ไม่เห็นนะท่านเอ๋ยว่ามีอดีตชาติเลยนั่นแหละหนาว่าเป็นหมอตำแยนั่นแหละครับ
เอาเป็นว่าตัดเรื่องหมอตำแยออกไป
ค่ะ
ไม่มีกรรมเรื่องเด็กแล้วในอดีตชาติ
ค่ะ
แต่ว่าชาตินี้ไม่ต้องถามหมอดูเลย ตัวเองรู้เลยว่าทำให้พ่อแม่ร้องไห้ ในชาตินี้บ่อยครั้งไหม
ก็ ก็ไม่บ่อยค่ะ
จากเหตุการณ์อะไรทำให้พ่อแม่ร้องไห้
อาจจะ อ่า มี มีครั้งหนึ่งรู้สึกว่า คือเขาเตือนว่าอย่าไปแต่งงานกับแฟน อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเขาดูไม่เหมาะ
คือ
มีครอบครัว
สม อะฮะ เขาก็เลยแบบไม่ชอบคนนี้ อะไรเงี้ย
คือเขามั่นหมายจะให้เราไปแต่งกับ
ไม่ครับเขาเคยเตือนว่าอย่าไปแต่งงานกับผู้ชายคนนี้อ่าก็คือเหมือนกับข้อสามนะครับผิด
อ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นหน้ามืดตามัว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ หมายถึงว่าหมาย หมายถึงว่าเขา เขา เขาบอกว่าเหมือนเขายังเด็กนะ แบบว่ากลัวว่าจะประคับประคองกันไปไม่ได้ เขาอาจจะเสียใจหรือร้องไห้ไม่ไม่แน่ใจ
คืออันนี้คือทำให้พ่อแม่เสียใจในเรื่องของความรักที่เราไม่ยอมเชื่อฟังและเราก็ตามทำตามใจตัวเราเอง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มีกรรมไหมท่านเทวดา
มีอยู่แล้วท่านเอ๋ย อันลูกเลยนั่นแหละหนา ใครก็ตามนั่นแหละคราทำให้พ่อแม่หนาตรอมใจเอ๋ยทำให้พ่อแม่มีน้ำตาทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจนั่นแหละหนอ อันลูกนั้นมีวิบากกรรมนั่นแหละพอ นั่นแหละหนอมีแท้แน่ท่านเอ๋ย
แล้วสิ่งที่พ่อแม่เตือนก็เป็นจริงด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่าน
<chuckles> ใช่ ตอนนี้
อ่า
เอ๋ย
ก็ เลิก เลิกมา สอง คนแล้ว <chuckles>
เรื่องมาสองคน
สองคนแล้วครับ <laughs>
อ๋อห้ามทั้งสองคน
<chuckles> หมายถึงมันไม่ใช่ค่ะ คนแรกก็โอเค คนที่ สอง ห้าม แต่หมายถึงว่า อ่า ความรักไม่ ไม่โอเคทั้ง สอง ครั้งอะค่ะ
ไม่โอเคทั้งสองตอนนี้ก็เป็นอิสระจากผู้คนแล้วใช่ไหม
ค่ะ เป็น ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวรกรรมทำกับพ่อแม่ให้เสียใจยังค้างอยู่ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย จะทำเลยนั่นแหละหนา ให้เราทุกข์ใจนั่นแหละครับชีวิตหนาไม่มีสุขในแล
อ่าเป็นว่าจะขอทดชดใช้เวรกรรมที่ทำกับพ่อแม่บ้างได้ไหม
ขออโหสิกรรมนั่นแน่ ถามท่านแท้นั่นแหละหนา ไปกราบเท้าล้างเท้านั่นแหละครับขอขมาอโหสิกรรมแล และบวชรักษาศีลให้พ่อแม่ อีกยี่สิบวันนั่นเอ๋ย
เป็นลูกคนเดียวหรือเปล่า
เป็นลูก อ่า คนที่ สอง ค่ะ มี สาม คน เป็นผู้หญิงคนเดียวคนกลางค่ะ
เป็นคนเดียวเป็นหญิงคนเดียวที่เขารักเขาหวงเขาห่วงแต่นี่ก็เอาแต่ใจตัวเองใช่ไหม
อาใช่ค่ะ <chuckles> เป็นคนที่ เอ่อ
ตามนี้
เอ่อ มีความคิดเป็นของตัวเอง
เป็นเวรกรรมต้องแก้ด้วยยี่สิบวันและต้องการอะไรอีกหรือเปล่าพ่อแม่
อันพ่อแม่ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เอาบุญภาวนากันนั่นแหละหนอ ทำอย่างนี้แหละพอ สังฆทานหนึ่งชุดหนอก็ได้แล ปล่อยสัตว์ก็ได้ท่านเอ๋ย เพื่อส่งบุญเลยถึงพ่อแม่นั่นแหละหนอ ปล่อยสัตว์ก็ได้นั่นแหละพอ สักยี่สิบตัวหนอก็ได้เอ๋ย
โอเค นี่เรื่องของพ่อแม่จะได้จบไป
ค่ะ
เรื่องของ ผิดศีลข้อสามต้องแก้ไขด้วยวิธีไหนบ้าง
ศีลข้อสามใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ศีลต้องห้ามกันเลยนั่นแหละหนอ ถ้าแก้แล้วต่อไปขอเตือนเอ่ย
ค่ะ
อย่าทำอีกเลยนั่นแหละ
เราเป็นคน ใจอ่อนหรือเราเป็นคนเจ้าชู้ เอาให้แน่
<chuckles> เอา
ถ้าใจอ่อนก็คือถูกเขาหลอก
ก็ก็ ก็จะ อ่า อาจจะเป็นคนเจ้า เจ้าชู้ด้วยอะค่ะ
เธอเป็นคน
คือ
เอาแต่ใจตัวเองใช่ไหม
เจ้าชู้ด้วย
ค่ะ ส สมัยที่ยังเป็นสาว
เอาแต่ใจตัวเองด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เอาเป็นว่าต้องเลิกนิสัยนี้นะ
ค่ะ
ใจอ่อนก็ต้องเลิกด้วยหูเบาเขาเป่านิดเดียวก็จะเชื่อจะเคลิ้ม
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ไม่ฟัง แล้วตอนนี้
ชอบเอาชนะมากกว่าท่านเอ๋ย
ใช่เอาแต่ใจตัวเองชอบเอาชนะคนอื่นด้วย
เออ
ชอบเอาชนะมากกว่าเลยเอาสนองตัวเองเลยนั่นแหละนะจึงไม่ค่อยสนใจใครหรอกครานี่แหละนะตอนนี้ถึงคิดได้แล้ว
อืม <chuckles>
เอาเป็นว่า ต้องบวชกี่วันสำหรับแก้ผิดข้อสามแก้นิสัยไปด้วยเลย
ศีลข้อสามนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ร้ายแรงเลยเช่นกันนั่นนะนะเห็นมาแล้วแหละสิคราหกสิบวันหนาแหละท่านเอ๋ย
อ่า
หกสิบวันพร้อมจะเปลี่ยนนรก
แปดสิบวัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
หก
เรื่องผิดผัวผิดเมียนี้เลยหนาอันเรื่องใหญ่แหละคราปั่นป่วนหนาไปหมดแลอันนางนี้ทำไปใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
พ่อแม่นั้นก็ทุกข์ใจใช่ไหมหนาทางผู้ชายลูกเมียเขาอีกแหละครานั่นแหละหนาทุกข์ใจมากมายเลย
กระทบกระเทือนเป็นวงกว้าง
ใช่แล้วท่าน
ค่ะ
ในพ่อแม่ของฝ่ายชายเมียฝ่ายชายลูกเต้าฝ่ายชายพี่น้องฝ่ายชายเขาก็พังทลาย
เอ๋ย มันไม่ได้แค่นั้นแหละอันพ่อแม่ทางฝ่ายหญิงอีกท่านเอ๋ยพอไปปรับทุกข์ให้แม่ฟังเลยผัวลูกเลยเมียเมียเลย
แม่เธอก็คือพ่อแม่ฝ่ายเธอฝ่ายหญิงก็ทุกข์ทรมานพี่น้องเธอก็เป็นคนทรมานไปด้วย
อื
และก็เสียชื่อไปหมดแม่ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปตั้งไว้ที่ไหน
ม ค่ะ
อับอายเขาเหลือเกินลูกเราไปเอา แฟนชาวบ้านมาเป็นแฟนตัวเองใช่ไหม
อ๋อ ไอ้ ไอ้ที่ไปเอาแฟ แฟนชาวบ้านมาเป็นแฟน เขาไม่รู้หรอกค่ะ <chuckles> หนูรู้ด้วยตัวของหนูเอง <chuckles>
เข้าใจก็แต่ว่าในความรู้สึกก็แม่เขาต้องอับอายพ่อก็ต้องแบบทุกข์ทรมาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สรุปแล้วทั้งสองครอบครัว สามครอบครัวดิเพราะว่าถ้าเผื่อว่าผู้หญิง คนนู้นใช่ไหม
อือฮึ
เขาต้องสูญเสียสามีพ่อแม่ผู้หญิงฝ่ายนู้นก็พังทลายอีกใช่ป่ะพ่อแม่ฝ่ายชายก็เสื่อมเสียอีกใช่ป่ะพ่อแม่ฝ่ายเธอก็เดือดร้อนอีก อาเป็นว่า จากการตัดสินใจผิดครั้งเดียว พังทลายจิตใจของคนไป เป็นกองทัพเลยตามนี้
ค่ะ ก็ผิดศีลข้อ สาม ของตัวเองด้วยแหละค่ะ คือมีแฟนอยู่แล้วก็ ก็ไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย
อะไรนะ
อ๋อตัวเองก็มีอยู่แล้ว
ก็ เคยมีมีแฟนอยู่แล้วแต่ก็ยังไปมีคนอื่นอีก
อ๋อสี่เลยแหละ
อืม
ก็ไม่เป็นไร
วันนี้ไงเล่าท่าน
ค่ะ อา
และเมื่อก่อนก็ทิ้งแฟนตัวเองด้วยเปล่า
เอ๋ย เล่าเลยนั่นแหละ
มีแฟนตัว
ค่ะ
โอ้สี่ครอบครัว
เองด้วยสี่ครอบครัว
เธอคนเดียวพังทลายไป
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ครอบครัวเลย
ค่ะใช่ค่ะ
มีผีร้ายอยู่ในตัวหรือเปล่าท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยมันเป็นกรรมเก่านั่นแหละส่งผลแท้ทำไมเช่นนี้หนาทำไมถึงต้องเกิดเหตุการณ์เช่นนี้คะเพราะนางหนาแต่ก่อนเป็นชายเอ๋ยรักมากชอบมากแหละท่านเอ๋ยเอาไม่เลือกเลยนั่นแหละหนอมาชาตินี้จึงเอาไม่เลือกเช่นกันพอนี่แหละหนอกรรมมันเป็นเช่นนั้นแหละ
อุปนิสัยดั้งเดิมยังไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยใจใหญ่ใจยิ่งเลยนั่นแหละนะใครพูดไม่สนใจใครล่ะคะชาตินี้หนาก็มีเช่นกันแล
ชาติที่แล้วเป็นชายก็ทำลายได้ทุกอย่างชาตินี้เป็นหญิงก็ไม่เกรงใจใครอีกเหมือนกัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไป ทำพิธีอะไรจะได้
ยังไม่เข็ดต้นงิ้วเลยแหละนะ
อ๋อ
หรือยังไม่เข็ดครา ชาตินี้หนาก็ไปได้อีกแล
อ่าสำนึกแล้วเธอมานี่เพื่อจะยุติเหตุการณ์แล้วใช่ไหม
ค่ะ สำนึกแล้วค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอแล้วกลัวว่าต้นงิ้วจะโต อย่างรวดเร็ว
<chuckles> อืมค่ะ
แล้วจะต้องไปอยู่ในต้นงิ้วอย่างยาวนานและก็แสนสาหัส ต้องทำอะไรบ้างในกรณีของผิดศีลข้อสาม
ค่ะ
ผิดศีลข้อสามนะท่านเอ๋ยให้นำบายศรีเลยนั่นแหละหนอมาขอขมาต่อพระรัตนตรัยพอต่อไปหนอตัวข้าไม่ทำอีกแล้วไม่ผิดศีลข้อสามอีกแล้วท่านสิ่งที่ทำลงไปนั่นแหละหนอบัดนี้สำนึกแล้วสิพอบัดนี้หนอขอขมาอย่ามีกรรมต่อกันเลย
ขอขมาพระรัตนตรัยต่อการทำผิดศีลข้อสาม
ค่ะ
และก็กล่าวสัจวาจาให้กับทุกคนที่ต้องทุกข์ทรมานจากการที่เธอไปทำไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกี่ยวข้องโดยตรงและทางอ้อม นะแล้วต้องการอะไรอีกหรือเปล่า
ชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ยสังฆทานหนึ่งชุดเลยนั่นแหละหนาปล่อยสัตว์นั่นแหละคราสักสามสิบตัวหนาแหละท่านแล
ปล่อยสัตว์อีกสามตัว
สามสิบท่าน
สามสิบ
เอา
เอ๋ย
ค่ะ
สามสิบตัว
ปล่อยอะไรก็ได้
เนื่องจากเป็นคนมีกามราคะมาก
อืม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ควรจะให้กรรมฐานแบบไหนดี
อสุภะแหละท่านเอ๋ย
อสุภะ
ของเน่าของเปื่อยเลยนั่นแหละหนาลองเชือดเฉือนเต้านมออกสิคะนั่นแหละหนาสวยงามไหมนั่นแหละลองเชือดตุ๊กตาออกมาท่านจะสวยกันไหมเล่าหนอลองเชือดจมูกแหวงดูสิพอจะสวยงามไหมหนอแหละท่านแล
ณเวลานี้เธอมานี่เพราะเธอกลัวที่จะรับกรรม เธอกลัวที่จะต้องเดือดร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ชีวิตช่วงนี้ไม่ ไม่ค่อยดีอะค่ะ เรื่องการเงินหนูก็เลยมา มามาดู
อะไรนะ
ชีวิตก็ตกต่ำค่ะ
ชีวิตก็ตกต่ำไม่ค่อยดี แล้วก็มีเรื่องการงานการเงินด้วย
การเงิน
เข้าใจสมมุติว่าการงานการเงินดีอะไรทุกอย่างดีความเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
มักมากในเรื่องของความรักก็ยังไม่ได้หายไปไหนจากใจเธอใช่ไหม
ไม่ค่ะ หนู หนูก็จะมาตรงนี้ด้วย มามามา
เธอจะมานี่เพื่อจะค้นหาสัจธรรมแล้ว
ค่ะ ก็คือหมายถึงว่า
เธอ
ก็คือจะไม่ผิดศีลข้อ สาม น่ะค่ะ
จะไม่ผิดศีลข้อสามแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่คนเวลาติดคุกมันจะพูดแบบนี้แหละ
<chuckles>
นึกภาพหรือเปล่า ไม่เอาแล้วต่อไปไม่ปล้นไม่ฆ่าแล้วแต่ออกไปปั๊บบรรยากาศมันได้ใช่เปล่าของเขาวางไว้แบบยั่วยวนหน้าหยิบหน้าจับหน้าต้องหน้าขโมย
อืม
ห้ามใจได้หรือเปล่าเธอคิดว่าเธอบรรลุธรรมหรือยัง
อืม
หรือว่าเธอตัดได้แน่นอนขาดเลย
ก็อยากจะมาแก้กรรมที่เคยทำมาเนี่ยน่ะค่ะ
แก้กรรมนั้นส่วนแก้กรรมคือถ้าสมมติแก้กรรมมันจบแล้วไง
ค่ะค่ะ ค่ะ
สมมติติดคุกจบแล้ว
ค่ะ
ลอกไปแต่ว่าฝีมือในการขโมยจี้ปล้นยังมีอยู่แล้วมันจะหวนกลับไปทำอีกหรือเปล่า
อ๋อเป็นโอ้ คงไม่อะค่ะ
อ่า
ค่ะ
ท่านเทวดาเขามั่นใจว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่
<chuckles>
สบายตัวนะ สบายใจทุกอย่างพร้อม จิตใจมันก็หวนกลับไปหาเพราะนี่มันมีกิเลสข้ามภพข้ามชาติ มันต้องตัดด้วยปัญญาต้องการบำเพ็ญเพียรต้องการปฏิบัติเพื่อให้มันถอนรากถอนโคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เธอจะไปถอนตรงนี้ได้ยังไงเดี๋ยวมันก็สบายตัวสบายใจก็กลับไปเจ้าชู้อยู่ดีเหมือนเดิมอีก
<chuckles> ตอนนี้หนูเอ่อ
เธอก็ยังไม่รู้ใจตัวเธอเองใช่ไหมในเวลานี้
ไม่ค่ะ ตอนนี้หนูก็ปฏิบัติธรรมอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่าตอนนี้ขณะนี้ก็ปฏิบัติอยู่แต่ว่าท่านเทวดาก็ยังไม่ยืนยันให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์เธอต้องมุ่งมั่นเอาอสุภะ
ค่ะ
เป็นกรรมฐาน
ค่ะ ค่ะ
ควักไส้ควักพุงเข้าไปดูว่ามันมีหนอนมีอะไรมันมีความไม่สวยงามอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเรานี่แหละ
ค่ะ
จะต้อง เป็นผู้เห็นสัจธรรมว่าเรากำลังถูกหลอกและเราก็จะต้องเดือดร้อนตกนรกอีกอันเป็นโทษภัยอย่างใหญ่หลวง
ค่ะ
นี่ก็คือข้อเตือนบางคนเออต่อไปนี้ไม่มีเหมือนผู้ชายอ่ะ ตอนนี้ไม่มีเมียน้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วพอมีตังค์หน่อยใช่เปล่ากินเหล้าหน่อยผู้หญิงมาคุยด้วยหน่อย มันก็กลับไปใจอ่อนอีก มันก็ไปมีเมียใหม่อีก เหมือนคนขโมยตอนนี้ไม่ขโมยแล้วเหมือนคนกินเหล้าอ่ะตอนนี้ไม่กินเหล้าแล้วเหล้าไม่ดีจริงๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เปรี้ยวปากอีกแล้วเอากลับไปกินอีก อันเนี้ยเธอต้องเตือนตัวเองนะ
ค่ะ
อ่านี่ก็คือ สิ่งที่จะบอกไว้ว่า อย่าพลาดอีกพลาดอีกแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนักและเรื่องแก้ยาก
ค่ะ
อ่าท่านเทวดาณเวลานี้เขาก็คงมั่นใจในระดับหนึ่งแต่ถ้าท่านเทวดาไม่มั่นใจตลอดกาลใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อันมนุษย์เลยนั่นแหละหนาถ้ายังใช้ชีวิตทางโลกนั่นแหละครับความพลาดหนามีร้อยเปอร์เซ็นต์แล
เธออย่าไปมั่วสุมอีกไปเที่ยวไปกินไปสังสรรค์อะไรกับผู้คนที่มันจะต้องเกิดอุปนิสัยเกิดเหตุการณ์ที่จะต้องไปไปเกี่ยวข้องกับความรักอะไรอีกเธอจะต้อง
ค่ะ
ระมัดระวังตัวนะ
ค่ะ
ถ้าผิดข้อนี้ตอนเนี้ย เธอพูดอย่างเงี้ยเธอตกลงที่นี่เนี่ยมันก็จะมีปีศาจพญามารตามเธออีก
ค่ะ
มันเหมือนอีกคนหนึ่งอะดาราไง ที่บอกว่าโอ๊ยผมไม่เอาแล้วครับต่อไปนี้ผมจะขอบวชตลอดชีวิต ไม่ทันไรเลยไปอยู่ในวัดนึงไปแต่งงานกันอีกแล้ว ใช่ป่ะ
ครับ
เคยได้ยินหรือเปล่า
มีครับ
เธอต้องเอาจริงเอาจังนะ
ค่ะ
อ่าตามนี้ท่านเทวดามีอะไรจะเตือนอีกหรือเปล่า
ก็แค่นี้ท่านเอ๋ย มนุษย์เลยนั่นแหละหนา พิจารณาเอาเถิดครามาถามข้าก็ตอบได้เช่นนี้แล
อ่าอ่าอ่าจะได้หมดเวรหมดกรรมขออธิขออวยพรให้เธอ
ค่ะ
เลิกได้เด็ดขาดตามนี้
ค่ะ
อ่าไปได้
ค่ะ
แล้วมาบวชเมื่อไหร่ล่ะท่านเอ๋ย
เอออย่างเลย
ยังไม่เห็นเลยเอ่ยขานแหละหนา
แปดสิบวันจะมาบวชเมื่อไรเมื่อไหร่
เริ่มเมื่อไหร่
แล้วเมื่อไหร่กันล่ะครับ
เริ่มเมื่อไหร่คะ
เริ่มเมื่อไหร่
อ่า ภายภายในกันยานี้แหละค่ะ
เริ่มบวช
กันยานี้ที่จะถึงนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าต้องต้องไปดูสุขภาพแม่ก่อนค่ะ
อ่าไม่เกินไม่เกินสิบห้ากันยาเปล่า
ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้นะอ่าสาธุไปได้
ค่ะ ค่ะ